เก้า เรื่องจริงบีมกวี หรือบีม D2B ที่คุณอาจไม่เคยรู้ เรื่องที่หนึ่ง บีมกวี มีชื่อจริงว่ากวี ตันจรารักษ์ เป็นนักร้องนักแสดงชาวไทย เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เดิมมีชื่อว่าระวี ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นกวี เมื่อเข้าศึกษาในระดับมัธยมศึกษา มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน เป็นชาย สาม คนและหญิง หนึ่ง คน โดยบีมเป็นพี่ชายคนโต เรื่องที่สอง บีมกวีจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ระดับปวช จากโรงเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ไทยเยอรมัน ระดับปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจบระดับปริญญาโท บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต หลักสูตร เอ็ม บี เอ English Program คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องที่สาม บีมเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการรับงานถ่ายแบบและงานโฆษณา โดยในขณะนั้นกำลังศึกษาอยู่ชั้นมหาวิทยาลัยปีที่สอง ต่อมาบีมได้เข้าฝึกเรียนร้องเพลงจากทางค่ายและเซ็นสัญญาเข้าเป็นศิลปินในสังกัด อาร์ เอช Promotion ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในภาพยนตร์เรื่องเก้าพระคุ้มครอง เรื่องที่สี่ อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ D2B บีมกวีได้เปิดตัวในฐานะศิลปินบอยแบนด์วง D2B ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ร่วมกับบิ๊กอภิเชษฐ์และแดนวรเวช โดยมีผลงานออกมาหลายอัลบั้มและเป็นบอยแบนด์ที่โด่งดังมากในขณะนั้น จนกระทั่งในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บิ๊กอภิเชษฐ์หนึ่งในสมาชิกของวงก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเป็นเจ้าชายนิทราวง D2B จึงกลายเป็นเพียงตำนาน เรื่องที่ห้า ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แดนและบีมกลับมามีผลงานร่วมกันอีกครั้งในฐานะนักร้องดูโอแดนบีมได้รับกระแสตอบรับที่ดี โดยในช่วงนั้นทั้งคู่ต่างมีผลงานการแสดงมากมาย จากนั้นแดนและบีมก็ประกาศแยกวงในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บีมได้มีผลงานอัลบั้มเดี่ยวออกมาด้วย อย่างไรก็ตามบีมและแดนก็มีผลงานร่วมกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะผลงานในนาม D2B นั่นเอง เรื่องที่หก บีมห่างหายจากวงการบันเทิงเป็นเวลาเกือบสองปีเพื่อดูแลกิจการด้านธุรกิจนำเที่ยว ทริปบัตเตอร์ ที่เขาก่อตั้งขึ้น แต่ด้วยปัญหาภายในบริษัททำให้ปิดตัวลง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บีมได้กลับมามีผลงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง กับการแสดงภาพยนตร์เรื่อง สกสสวีตี้ และซีรีส์บำบัดรักบำรุงสุข โดยปัจจุบันบีมมีผลงานในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงอิสระ เรื่องที่เจ็ดผลงานแจ้งเกิดในฐานะนักแสดงเซ็กโฟนคลื่นเหงาสาวข้างบ้านผลงานหนึ่งของบีมที่เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากก็คือการแสดงภาพยนตร์ในบทของดื้อจากภาพยนตร์เรื่องเซ็กโฟนคลื่นเหงาสาวข้างบ้านประกบคู่กับพอลล่าเทเลอร์เป็นภาพยนตร์แนวรักโรแมนติกที่ขึ้นทำเนียบหนังรักคลาสสิกของไทยที่ยังคงประทับใจแฟนๆมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่แปดด้านความรักบีมได้คบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการมากว่า สิบสาม ปีจึงได้แต่งงานกันซึ่งงานมงคลสมรสของทั้งคู่มีขึ้นในวันพุธที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มูลค่าสินสอดทางบ่าวสาวไม่ขอเปิดเผยส่วนแหวนเพชร สี่จุดแปดแปด กะรัต หลังจากแต่งงานเจ้าสาวก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนหอที่เจ้าบ่าวตั้งใจสร้างมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านเลยทีเดียว เรื่องที่เก้า คุณพ่อลูกแฝดสองคู่หลังจากแต่งงานบีมก็ได้ลูกทั้งแฝดชายและแฝดหญิง โดยแฝดชายก็คือพี่ทีกับพี่พีและแฝดหญิงที่เพิ่งคลอดไปหมาดๆเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาก็คือน้องไอวากับน้องอัญญานั่นเอง